สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับคลิปนี้นะผมก็จะพามาสอนวิธีการกดหลอกยิงฟรีคิกนะครับในเกม eafc ยี่สิบสี่ นะครับ มันมีการกดหลายแบบนะการกดหลอกยิงฟรีคิกเนี่ยในเกม eafc หรือว่า FIFA เนี่ยมีหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการหลอกวิ่งข้ามบอลหรือว่าหลอกใช้ผู้เล่น คนที่ยืนอยู่ข้างๆนักเตะเนี่ยยิงก่อนหรือว่าหลอกยิงอะไรพวกนี้มีหลายแบบแต่วันนี้ผมจะมาสอนการใช้นักเตะคนที่สองคนที่สามเป็นคนยิงแทนนะมันจะมี วิธีการกดง่ายๆเลยนะครับ เราจะใช้วิธีการกดเรียกผู้เล่นนะ เกมนี้มันจะเรียกผู้เล่นได้สาม สามคนนะไปยืนอยู่ตำแหน่งยิงฟรีคิกนะจะมีคนแรกคือคนที่เราเลือกให้เป็นคนยิงฟรีคิกถูกไหมส่วนคนที่สองคนที่สามเนี่ยเราสามารถกดได้นะกด อาร์ สอง ไอ้กด แอล สอง นะครับมันจะเรียกคนที่อยู่ทางซ้ายมือของคนที่ยิงฟรีคิกคือเขาเรียกว่า second player หรือคนที่สองนะ คนที่ยิงฟรีคิกคนที่สองส่วนกด อาร์ สาม นะครับผม อาร์ สาม เนี่ยเขาก็จะเรียกนักเตะที่อยู่ทางขวามือนะส่วนมากจะเป็นคนที่ถนัดถนัดเท้าตรงข้ามกับคนที่จะยิง คนที่จะยิงนะสมมุติคนที่จะยิงเราถนัดขวาเนี่ยคนที่อยู่ทางขวาเนี่ยจะเป็นคนที่ถนัดซ้ายแต่ว่าถ้านักเตะถนัดซ้ายคนที่อยู่ทางซ้ายจะเป็นคนที่ถนัดขวามันสลับกันเนี่ยคือสุดท้ายแล้วพอกดเรียกมาทั้งสองคนมันก็จะเป็นสามคนที่ยิงคนแรกจะอยู่กลางนะครับส่วนคน คนที่สองแล้วแต่ถนัดเนี่ยมันอยู่ด้านด้านฝั่งที่ไม่ถนัด ส่วนนี้ก็อยู่ทางนี้เป็นสามคนสามพูดง่ายๆคือยืนอยู่สามฝั่งนั่นแหละนะพอมาครบแล้วเนี่ย สมมติว่าเราเราอยากให้ผู้เล่นคนที่สองยิงเราก็กด แอล สอง นะแช่ไว้แล้วก็กดยิงนะครับแล้วมันก็จะใช้นักเตะคนคนที่เป็นคนที่สองยิงแทนคนที่เราเลือกคนแรกนะครับเข้าใจใช่ไหมส่วน คนที่สามจะให้ยิงไงก็ก็ง่ายๆเลยเหมือนเหมือนคนที่สองเราก็ไม่ต้องกด แอล สอง เรากด อาร์ สอง แทนนะครับคนที่สามก็จะเป็นคนวิ่งมายิงนะครับลูกนี้ใช้ได้ ผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากนะถ้าเรามีนักเตะที่ยิงฟรีคิกได้ดี เกินสองหรือสามคนในทีมเนี่ยเราเซตพวกเซตอ่าแท็กติกพวกนี้เวลาเล่นเนี่ยมันจะได้เปรียบคู่แข่งเยอะเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าอ่าเวลาเราใช้นักเตะคนที่สองคนที่สามยิงเนี่ยบางทีเขากดกำแพงไม่ทันนะครับผมคือคู่ต่อสู้เราเนี่ยเวลาเขากดกับกำแพงกระโดดเนี่ยมันต้องกดสามเหลี่ยมให้กระโดดถูกไหม คือถ้าเขาโฟกัสที่คนที่ยิงฟรีคิกของเราว่าวิ่งไปยิงแล้วกดจังหวะถูกอ่ะ กำแพงเขาก็จะโดดถูกจังหวะแต่ถ้า ถ้าอะไรรู้ไหมถ้าเราใช้คนที่ผู้เล่นคนที่สองคนที่สามยิงแทนเนี่ยรู้อะไรไหมมันจะโดดผิดจังหวะนะครับผมแล้วคราวนี้มันจะทำให้เรายิงข้ามกำแพงง่ายขึ้นแล้วก็มีโอกาสเป็นประตูสูงมากนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต้นช่องต้นซีไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาอัปเดตแท็กติกใหม่ๆในเกม eafc ให้ฟังนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้ว